เด็กหญิงมองครั้งเดียวก็รู้ว่าพ่อมีพิษแปลกอยู่ในร่าง เกี่ยวข้องกับคางคกนำโชคคู่ที่วางอยู่บนโต๊ะที่บ้าน จึงไม่สนใจคำห้ามของคุณย่า หยิบคางคกนำโชคมูลค่า1 ล้านมาโยนจนแตกละเอียด ในวินาทีถัดมามีควันที่ดำทะมึนพวยพุ่งออกมา คุณย่าจึงเริ่มเชื่อ หลานสาวที่ได้มาแบบนี้ไม่ธรรมดา แต่เด็กหญิงบอกพวกเขายังไม่จบ เพราะนี่คือคางคกนำโชคคู่ นั่นหมายความว่ายังมีคางคกตัวเมียถูกซ่อนอยู่ ขณะนั้นควันที่ดำดูเหมือนจะกลัวเด็กหญิง จึงวิ่งหนีไปในห้องอีกห้องหนึ่งอย่างตื่นตระหนก แต่เมื่อเด็กหญิงเปิดประตู สิ่งที่เห็นมีเพียงชั้นวางหนังสือ ตอนนั้นมังกรหินที่อยู่ข้างบนดึงดูดความสนใจของเธอ ตามประสบการณ์หลายปีของเธอ เธอหมุนมันเบาๆ ผลก็คือชั้นวางหนังสือกลายเป็นประตูลับ โอ้พระเจ้า โอ้พระเจ้า บ้านเรามีประตูลับเมื่อไหร่กันแน่ เมื่อลูกสาวเข้าไปข้างใน ก็พบว่าในโต๊ะมีการบูชาคางคกนำโชคคู่สีแดง เด็กหญิงรู้ว่านี่คือการที่มีคนต้องการทำร้ายพ่อ ดังนั้นเธอจึงไม่พูดอะไร จึงหยิบคางคกนำโชคคู่ขึ้นมาแล้วทุบลงพื้นอย่างแรง คุณย่า ดูเหมือนพิษของนายน้อยจะลดน้อยลงมาก ที่แท้ทำไมเด็กหญิงถึงเก่งขนาดนี้ เพราะเธอคือปลาคาร์ฟน้อยจากภูเขาคุนหลุนหมีน้อย เนื่องจากกินอาหารเก่งมากหนูตัวเล็ก ครูทั้ง8ของเธอไม่สามารถเลี้ยงดูเธอได้เพื่อให้เด็กหญิงได้อิ่มท้องน้อยคีเค6ชั้นเรียนของน้อยชี
น้อยหก ได้
ดังนั้นครูทั้ง8จึงเสนอความคิดให้เธอ น้อยหวน6ขอแค่รับมหาเศรษฐีเมืองหยุนเฉิงเป็นพ่อ ก็จะสามารถใช้ชีวิตอย่างสุขสบายกับเขา น้อยคีเค6
首富老爸乃是心狠手辣的黑
คือหัวหน้าอันตรายที่ใจร้าย
因身中奇毒，很多江湖骗子都想在他这里捞一笔，可结果他们都被砍去了双手。
เนื่องจากถูกพิษแปลกๆน้อยคีเค6 แต่ผลสุดท้ายพวกเขาถูกตัดมือไปทั้งหมด
因此，在女孩找到他认爸爸时，
ดังนั้นเมื่อเด็กหญิงหาพ่อเจอ
总裁便也认为女孩是来骗钱。
ตามธรรมเนียม 6ประธานบริษัทก็ไม่เชื่อว่าเด็กหญิงมาที่นี่เพื่อหลอกเงิน
依照惯例，女孩也要砍去双手。
ตามธรรมเนียม 6เด็กหญิงต้องถูกตัดมือด้วย
可最后，总裁念在她是个小孩子，
แต่สุดท้ายประธานบริษัทเห็นว่าเธอเป็นเด็กเลยสงสาร 6ดังนั้นจึงตัดสินใจปล่อยเธอไป
于是决定放她一马，并且临走前还给了她1万块钱去买吃的，
และก่อนจะไปเขายังให้เงินเธอ 10,000บาท เซียวชีชี 6ไปซื้อของกิน
让她不要再跟着自己。
ให้เธอไม่ต้องตามเขาอีก ถ้าฉันพบว่าเธอหลอกลวงอีกเซียวชีชี6จะโยนเธอลงทะเล ให้อาหารฉลามม6 ให้อาหารฉลาม
本以为两人就此别过，可没想到总裁回到家后，
คิดว่าทั้งสองคนจะจากกันที่นี่ แต่ไม่คาดคิดว่าประธานจะกลับถึงบ้าน
竟然发现女孩出现在家里。
กลับพบว่าเด็กหญิงโผล่มาที่บ้าน พ่อ ขี้โกงน้อย เจ้าหนูทำไมถึงหาเจอที่นี่ได้ พ่อฉันกลับมากับคุณย่า
原来白天女孩拿着总裁给的钱，
เด็กหญิงนำเงินที่ประธานให้มาจากสวรรค์
正准备大吃特吃时，
กำลังจะเตรียมตัวกินอย่างอร็ดอร่อย
恰好看到老奶奶为解除孙子身上的奇毒，
ก็เห็นคุณยายพอดี เพื่อที่จะขจัดพิษแปลกออกจากตัวหลานชาย
差点被一个江湖道士骗了。就在这时，女孩喊住了奶奶，
เกือบโดนโจรไสยศาสตร์หลอก ในขณะนั้น
并当场揭穿了道士的阴谋。
เด็กหญิงเรียกคุณย่าหยุด และเปิดเผยแผนการของโจรไสยศาสตร์ในทันที
道士被吓得当场撒腿就跑。
โจรไสยศาสตร์ตกใจและวิ่งหนีทันที
老奶奶得知女孩没有家人，怪可怜的，
คุณย่ารู้ว่าเด็กหญิงไม่มีครอบครัวจึงรู้สึกสงสาร
为了感谢她的仗义出手，于是好心的将她带回去住几天。
เพื่อขอบคุณที่เธอเข้าช่วยเหลือ ดังนั้นจึงใจดีพาเธอกลับไปพักอยู่ไม่กี่วัน
结果没想到是孙子流落在外的私生女，
ผลที่ได้กลับเป็นลูกสาวที่ถูกทอดทิ้งของหลานชาย
这可把太奶奶高兴坏了。
สิ่งนี้ทำให้คุณทวดดีใจมาก
看到女孩如此深得奶奶的欢心，
เมื่อเห็นว่าเด็กหญิงได้รับความรักจากคุณยายมากขนาดนี้
总裁也不好将其赶出去。
ประธานก็ไม่กล้าขับไล่เธอออกไป
可结果第二天一大早，
แต่ผลลัพธ์ในเช้าวันถัดมา
女孩就展现了她那惊人干饭的天赋。
เด็กหญิงก็แสดงให้เห็นถึงพรสวรรค์ที่น่าทึ่งของเธอ
然而老妇人却很高兴，
อย่างไรก็ตามคุณยายกลับรู้สึกมีความสุขเพราะว่าอย่างน้อยหลานสาวสามารถกินได้นั้นเป็นเรื่องดี
毕竟曾孙女能吃那是一件好事。
การกินได้คือโชคดี
可就在总裁坐下准备吃早餐时，一口老血却喷涌而出，这可把一家人吓坏了。
แต่ในขณะที่ประธานนั่งลงเตรียมอาหารเช้า ก็มีเลือดเก่าพุ่งออกมา นี่ทำให้ทั้งครอบครัวตกใจมาก
女孩见状，连忙替总裁把脉。
เด็กหญิงเห็นแล้วรีบตรวจชีพจรให้ประธาน พ่อโดนพิษแล้ว เฉิงจินโดนพิษมาหลายปีแล้ว แต่เป็นครั้งแรกที่หมดสติ ว่าเป็นหมอเทวดาจากภูเขากุนหลุนที่สามารถรักษาเขาได้ หมอเทวดาหายากขนาดนั้น ฉันจะไปหาที่ไหนล่ะ ย่าอย่ากังวลไป ฉันสามารถรักษาพ่อให้หายได้ เธอรักษาได้จริงเหรอ คางคกนำโชคคู่นั้น ไอน้ำที่พ่นออกมามีพิษ นั่นคือคุณปู่เฉินจิน ซื้อคางคกนำโชคมา อย่างนั้นมันจะมีพิษได้ยังไง แต่เมื่อเด็กหญิงทำคางคกนำโชคแตก ด้านในมีควันดำพุ่งออกมา ย่าจึงเชื่อว่ามันเป็นเรื่องจริง แต่ประธานได้สูดดมพิษเข้าไปมากเกินไปแล้ว ต้องขับพิษในร่างกายของประธานออกทั้งหมด ถึงจะฟื้นคืนสติ เรื่องนี้สำหรับลูกศิษย์ของเซียนทั้ง8จากภูเขาคุนหลุน ถือว่าเป็นเรื่องง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปาก แต่ในขณะนั้น ลูกสะใภ้ใหญ่ของย่า เขาพาลูกชายที่ไม่มีประโยชน์เข้ามา หมายความว่าหลี่ดาวจ้างเป็นลูกศิษย์ของเซียนแพทย์ภูเขาคุนหลุน ครั้งนี้ต้องรักษาประธานได้แน่นอน คุณกำลังพูดเรื่องไร้สาระ เซียนทั้งหลายไม่มีทาง ลูกศิษย์ที่น่าเกลียดขนาดนี้เลยเหรอ คุณเด็กน้อย คุณรู้อะไรบ้าง ลีกิ้งชาน คุณยังไม่ตายจากการถูกวางยาเหรอ แต่คุณสบายใจได้ วันนี้เข็มพิษจากลีดาวจ้าง จะทำให้คุณไปอยู่ในอ้อมกอดของความตาย เฮลีดาวจ้าง คุณรีบไปดูลีกิ้งชานหน่อย เด็กน้อยหลีกไป ลีกิ้งชานสภาพนี้เป็นอาการหนักแล้ว แต่ไม่ต้องกลัว ฉันจะใช้เข็มเงินช่วยเขา ไม่ถูกต้อง เข็มนี้คือเข็มพิษจากหางตะขาบมีพิษร้ายแรง ย่าของประธานบริษัท ห้ามให้พวกเขากระทำกับพ่อ เด็กน้อยคนนี้มาจากที่ไหน กลับสามารถเห็นเข็มพิษของฉัน ย่าของประธานบริษัท ฉันกับลีกิ้งชานเป็นพี่น้องกัน ฉันจะไปทำร้ายเขาได้อย่างไร ลีดาวจ้าง ยังไม่รีบรักษาเหรอ ย่าคุณเชื่อฉันไหม นี่คือเข็มตะขาบจริงๆ พ่อตอนนี้ไม่มีอะไร แต่ก็แทงเขาด้วยเข็มนี้ได้ แต่จะตายแล้วนะ หยุดเถอะ แม่ เธอจริงๆจะเชื่อคำของเด็กคนนี้เหรอ ทำให้ฉันรักษาช้า เวลาที่มีค่าหรือ ใช่แล้วย่าคุณ ลีชางนับถือในคุณธรรม เขาคือศิษย์เอกของเซียนแพทย์ที่ภูเขาคุนหลุน ศิษย์ผู้สืบทอดโดยตรง แค่เด็กคนนี้ เธอหย่านมแล้วเหรอ เธอรู้เรื่องการแพทย์ไหม ย่าคุณ ฉันไม่รู้จักเขาเลย เขาต้องไม่ใช่ศิษย์ของภูเขาคุนหลุน ของอะไร ทำไมฉันขยับไม่ได้ หยุดเถอะ จือหมิง เด็กคนนี้ ถึงกลับมาปกป้องฉัน เจ็บจะตายแล้ว เธอนี่เด็กแสบ ดูฉันไม่ทำให้เธอเจ็บได้ไหม อ่ะ เด็กคนนี้ฉันคุ้มครอง เข้าใจ ทิ้งเฉิน เธอตื่นแล้ว ลี่สิผู้เล็ก นี่คือยาที่ใช้เพื่อแก้เข็มตะขาบกล้าทำร้ายพ่อของฉัน ฉันต้องใส่ยาแก้พิษให้เธอ ใส่ของดีๆลงไปหน่อย ฮึม พี่ชาย เมื่อกี้นี่เด็กตัวแสบ แทบจะทำให้เธอตายเลย ใครอยากทำร้ายฉัน ฉันเห็นชัดเจน พี่หมายความว่าไง เธอไม่เชื่อฉันเหรอ อย่ามารบกวนกันเลย ทุกคนคือครอบครัวเดียวกัน กำลังเถียงเรื่องอะไรอยู่ เธอควรดีใจที่ย่าอยู่ที่นี่ เธอยังมีแรงพูดอยู่ ดูเหมือนว่าพวกเขากับพ่อ ไม่ถูกกันตั้งนานแล้ว ไม่แน่ใจว่าอึ่งอ่างพิษ อาจจะเป็นพวกเขาทำขึ้น พอแล้ว ถ้าเป็นความเข้าใจผิด ทุกคนมีจิตใจดี เรื่องนี้นะ ก็ให้มันผ่านไปเถอะ วันนี้พวกคุณมาทำอะไร แม่ วันนี้ไม่ใช่เทศกาลเหรอ ฉันและจือหมิง มาหาเธอสักหน่อย ลีช่างอยู่ไหน ยังมาโดยเฉพาะเลยนะ เอายาชุดมาฝากคุณด้วย พวกคุณตั้งใจจริงๆ ลีเถิงเฉิน เธอพอดีเลย ถ้าไม่ บริษัทของฉันมีงานต้องทำ ไม่รับรองพวกคนไร้สาระเหล่านี้ พ่อ รอฉันด้วย ลีเถิงเฉิน ครั้งหน้า เธอหนีไม่รอดแน่นอน เกิดอะไรขึ้น เธอเป็นอะไร ฉันเจ็บท้อง โอ๊ย ฮิฮิผู้ชายขี้โกง รออยู่ให้ต้องเข้าห้องน้ำทั้งวันเลยนะ หรือว่า เป็นเธอทำใช่ไหม ห้องน้ำ ซื่อหมิง เฮ้อ ซื่อหมิง เธอกินยาหยุดท้องเสีย ดีขึ้นหรือยัง อะ รีบพาฉันไปโรงพยาบาล ฉันก็ถ่ายเป็นเลือดแล้ว ลี่ซื่อหมิงท้องเสีย เป็นเธอนี่นา ใครให้เขามาข่มขู่พ่อ ฮิฮิ ฮิฮิ เด็กน้อย อยากกินอะไร ฉันอยากกินบาร์บีคิวแบบบุฟเฟ่ต์68 หยวนต่อคน แท้จริงมันคุ้มค่ามากเลยนะ ของอะไร ไปกันเถอะ จะพาไปกินของอร่อย สวัสดีคุณลี่ สั่งอะไรก็ได้ตามที่อยากกิน ฉันต้องออกไปทำธุระนิดหน่อย เยี่ยมเลย ไปเถอะ นั่นไม่ใช่เทพเจ้าที่น่ากลัวเหรอ ใช่แล้ว เทพเจ้าน่ากลัวก็มีด้านที่อ่อนโยนขนาดนี้เหรอ ใช่แล้วน่ากลัวจนตาย เอามาให้เยอะๆ ให้พ่อได้ลองด้วย ฉันสงสัยว่าทำไมมีกลิ่นเหม็น ที่แท้คือ เด็กจนที่ไม่เคยเห็นโลก เฮ้ อย่าเข้ามาใกล้ฉัน อย่าให้ฉันติดกลิ่นจนเลย พูดถึงคุณอยู่นะเด็กจน ที่นี่ แต่เป็นร้านอาหารระดับสุดยอดในเมืองหยุน คุณจนขนาดนี้ เข้ามาได้ยังไง เป็นพ่อพาฉันเข้ามา คุณป้าท่านนี้ เกิดอะไรขึ้น คุณป้า ตาบอดหรือไง เรียกมั่วไปหมดว่าเป็นคุณป้า ยังจะพูดถึงพ่อคุณอีก ที่นี่คนละ100,000 บาท พ่อคุณมีเงินพอกินไหม รีบออกไปเลย 1075 100,000 นี่แพงเกินไปไหม แต่อาจารย์บอกว่าพ่อมีทรัพย์สินเกินพันล้าน พ่อต้องสามารถจ่ายไหวแน่ ทรัพย์สินเกินพันล้าน คุณพูดถึงถูกความสุขใช่ไหม เอารูปแบบจนของคุณไป พ่อคุณก็เป็นคนจน ฉันไม่อนุญาตให้คุณพูดถึงพ่อฉัน ฉันพูดแล้วว่ายังไง พ่อคุณยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแต่กับผู้หญิงขอทานคนไหน ที่เกิดคุณมา ถ้าคุณพูดมั่วอีกฉันจะต่อยคุณแล้วนะ ฉันแค่พูดว่ายังไง พ่อคุณและแม่คุณ หยุดพูด เด็กน้อยคุณทำอะไรอยู่นะ เป็นเธอที่มากำลังรังแกฉันก่อน คุณย่าครับ เธอบอกว่าพ่อของฉันเป็นคนจน หุบปาก เรียกคุณยายแบบไหน ดูเสื้อผ้าของคุณสิ ของที่ไม่เข้ารูปเข้ารอย น่ารำคาญจริงๆ ฉัน แม่ เธอจะเป็นไปได้ยังไง จ่ายเงินที่ร้านอาหารนี้ได้ ฉันเห็นว่า เธอชัดเจนว่า ขโมยเงินคนอื่น เพิ่งเข้ามา ฉันไม่มี พ่อของฉันรวย จะมีเงินอะไรได้ ฉันเห็นว่าทั้งหมดเป็นการแสดง พ่อของคุณไม่ใช่หรือ คนทำความสะอาดที่นี่ใช่ไหม ใช้อำนาจในตำแหน่งของตน นำคนจนเข้ามาทานข้าว ถ้าหัวไม่ถูกต้องฐานก็จะผิด เป็นตัวทำลายสังคมจริงๆ ฉันและพ่อ ไม่ใช่ตัวทำลายเลย ทำไม บอกว่าคุณเป็นตัวทำลายกลัวแล้ว ฉันเห็นว่าคุณคือ หนูในท่อระบายน้ำ มาจากไหนให้ไปที่นั่นเลย ไม่ใช่หนู ยังกล้าพูดจาแข็งกร้าว พูด คุณคือตัวหนู ไม่ฉันเป็นคน ครูบอกไว้ คนมีทั้งดีและไม่ดี ยืนอยู่ระหว่างฟ้าและดิน ฟ้าและดินไม่ใช่ของพวกคุณ ฉันเป็นคนที่มีเกียรติและถูกต้อง เมื่อคนดีนัก เมื่อคนไม่กินข้าวไม่ได้ เฮ้อ กินเถอะเด็กไร้บ้าน คุณไม่ได้อยากกินเหรอ วันนี้ฉันจะให้คุณกินจนพอ พ่อ รีบกินเถอะ กินสิ กิน ให้ฉันกิน ร้องอีกนะ ฉันจะให้คุณร้องอีก พ่อ หยุดเถอะ